เริ่มแล้วกับมหกรรมวิดีโอเกมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับ Thailand Game Show สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ แล้วก็ตัวบรรยากาศนะครับที่ผมแอบแวบไปมาเมื่อช่วงเย็นนี่เลยนะครับกทมเรียกว่าฝนตกกันนำมาได้เวลากันพอดีเลยนะครับช่วงหลังเลิกงานนะครับลากยาวจนมาถึงทุ่มสองทุ่มกันเลยทีเดียวนะครับกับในบางโซนของพื้นที่กทมนะครับเรียกว่าผมเองก็ชุ่มไปเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้นะครับก็แวะไปช่วงเย็นนะครับตอนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง ทีมงานเจ้าหน้าที่ Cooler Master ด้วยนะครับที่เชื้อเชิญไปนะครับในตัวงานครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห คุ้มค่านะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับถึงแม้จะเป็นวันธรรมดานะครับเหล่าเกมเมอร์ต่างๆนะครับก็ไปในตัวงานนี้กันพอสมควรนะครับก็เรียกว่ายังพอที่จะเดินได้แบบสบายๆอยู่นะครับแต่อย่าลืมนะครับในตัวงานมีตัวค่าบัตรเข้าชมนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครจะไปก็เตรียมสตุ้งสตางค์ตัวบัตรเข้างานกันไปด้วยนะครับไปซื้อกันที่หน้างานได้นะครับแล้วก็ที่บูธของทาง Cooler Master เองนะครับก็ไปแจมอยู่บูธของทาง Intel นะครับถ้าใครจะไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆของทาง Cooler Master บอกเลยนะครับตัวจอมอนิเตอร์ต่างๆที่ผมเองเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้อยากจะไปสัมผัสนะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดลก็ไปลองจับไปลองดูกันได้นะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมบอกกันไว้หรือเปล่านะครับหรือจะไปดูตัวอุปกรณ์ของทาง Cooler Master ที่เรียกว่ามีราคาสุดโหดสุดแพงเลยก็ได้นะครับแต่อาจจะมองว่ามันคือเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับกับตัวเคสนะครับของฝั่ง พี ซี กับตัวตัว Shark X นั่นเองนะครับที่ผมมองแล้วน่าจะเป็นเคสที่มีราคาแพงที่สุดในตัวงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้กับประเทศไทยก็ได้เลยนะครับเพราะมันมีราคาค่าตัวแค่ตัวเคสนะครับโอ้โหเรียกว่าหลักแสนบาทนะครับและผมเองก็รู้ว่ามีตัว Shark X ตัวนี้อยู่นะครับผมก็ไม่น้อยหน้านะครับก็หยิบเจ้าตัว Shark น้อยตัวนี้แหละนะครับที่ได้มาจากบูธของทาง Cooler Master ที่ไปในตัวงาน Computex นะครับเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาทางคุณ Cooler Master ก็เชิญไปอีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับในครั้งนั้นก็เอาติดไปด้วยพาเจ้า Shark น้อยตัวนี้ไปประกบคู่กับเจ้า Shark X ตัว ตัวตัวพี่ตัวแม่กันเลยนะครับเรียกว่าก็สวยกิ๊บเก๋ไปอีกแบบนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเคสตัวรุ่นยอดนิยมนะครับกับตัว Sneaker X นะครับก็มีให้เชยชมกับกับตัวไฟ อาร์ จี บี แบบวิบวับ แทบจะทั่วทุกมุมนะครับอของตัวเคสตัวนี้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวชุดแข่งรถนะครับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมแข่งรถแบบเบื่อๆนะครับกับการบังคับพวงมาลัยเดิมๆนะครับต้องการระบบ interactive ในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ต้องตัวนี้เลยนะครับชุดแข่งนะครับของทาง Sim Racing ของทาง Cooler Master นะครับที่จัดมาให้แบบครบเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คนะครับแรงสั่นสะเทือนนะครับที่เรียกว่าเป็นของเทพเลยนะครับเป็นของอ่า Sigma นะครับโอ้โหเรียกว่าคุณค่าเรียกว่าน้องๆประมาณแสนบาทนะครับเพื่อนๆถ้าใครเป็นคนที่ชื่นชอบกับการเล่นตัวเกมแนวแข่งรถก็ไปลองสัมผัสกันดูได้นะครับที่บูธของทาง Cooler Master และถ้าสนใจก็จัดการสั่งซื้อได้เลยนะครับทีมงานเจ้าหน้าที่เตรียมคอยจดออเดอร์ ให้พร้อมที่จะส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าคนไหนที่สนใจกับสินค้าของทาง Cooler Master นะครับ ส่วนตัวบูธอื่นๆนะครับ ก็เรียกว่าโอ้โห ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Intel เองนะครับ ก็มีกิจกรรมนี่ ผมเนี่ยไปทำรูป เอ ไอ มาแล้วนะครับ กดแชะปุ๊บรอประมาณนาที สอง นาทีนะครับปริ้นออกมานะครับ ให้ได้เป็นรูปหน้าเท่ๆหล่อๆหล่อๆให้เพื่อนๆได้เอาไปเป็นของที่ระลึกกลับบ้านกันได้เลยนะครับ กับบูธของ Intel นะครับ แล้วก็มีตัวการแข่งขันตัวเกมต่างๆ ในงานนี้เยอะแยะนะครับ ใครเซียนเกมกีฬานะครับ เอฟ ซี Mobile มาเลยนะครับ หรือว่าใครที่เป็นสาย Fighting นะครับ จะฝั่งคอนโซล จะฝั่ง พี ซี นะครับ Tekken Street Fighter ภาค หก นะครับ ก็มาแข่งกันได้ในตัวงานนี้นะครับ และดีไม่ดี ถ้าใครที่ฝีมือจัดจ้านนะครับ ก็คงจะได้เงินรางวัลหรือว่าของรางวัลติดกับกับมือ ติดกับบ้านอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวบูธอื่นๆนะครับ ที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์ใหญ่ๆหน่อยก็น่าจะเป็นของทางฝั่ง Sega ไหมนะครับ หรือว่าจะเป็นของทาง PlayStation นะครับ ที่มีตัวเครื่อง PlayStation ห้า มาให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสลองเล่นตัวเกมต่างๆนะครับ ใครที่อยู่สาย พี ซี ก็จะได้สัมผัสกันแบบอย่างถึงใจนะครับว่าโอ้โหทำไมมันลื่นขนาดนี้นะครับ ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างเดียวเล่นเกมจริงๆนะครับ ก็ไปลองสัมผัสกันได้ แต่ยังไม่เห็นตัวโปรในตัวงานนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีบูธของทาง เอส เอ็น เค อีกนะครับ เกมแนว Fighting ต่างๆ ก็มาเปิดตัวในงานนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวบูธของค่ายจากทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ อย่างของ Cygames นะครับ ใครไม่รู้จักค่ายนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคอเกมทางฝั่ง mobile นะครับ เพราะเรียกว่าเป็นค่ายที่สร้างตัวเกมต่างๆออกมาโกยเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆเนี่ยได้มากมายเหมือนกันนะครับกับ Cygames นะครับ หรือว่าจะเป็นค่าย Third Party ต่างๆนะครับ เกมแนวอินดงอินดี้นะครับของทางฝั่งประเทศญี่ปุ่น ก็มาร่วมในตัวงานครั้งนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นของทางฝั่งประเทศเกาหลีนะครับ ก็เข้ามาแจมกันด้วยในการในตัวงานครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของการแข่งขันเนี่ยที่เป็นเวทีใหญ่ๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเวทีที่เอาไว้ทำการแข่งขันนะครับ ที่ผมไปอยู่ตอนเย็นนั้นก็กำลังแข่งตัวเกม Tekken นะครับ ก็เรียกว่ามีสีสันกับผู้คนนะครับที่เข้ามาชมกับการแข่งขันตัวนี้ เพราะว่าตัวหน้าจอที่ฉายบนเวทีเนี่ยเรียกว่าระดับน้องๆร้อยกว่านิ้วแน่นอนนะครับ มันใหญ่เต็มตานะครับ เต็มตาจริงๆ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ใครที่จะไปซื้อไปจับจ่ายนะครับของ Signo นะครับ ก็มีมาเปิดบูธกันด้วยนะครับ เพราะมันมีการรับประกันถึง สอง ปีนะ อย่าลืมนะครับ ของ Signo เนี่ยประกันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ กับตัวสินค้า ไอ ที ของเขานะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ อย่างของ แอล ดี Player นะครับ อ่า ตัวตัวโปรแกรมจำลองนะครับของ Android บนตัว พี ซี ก็มาออกบูธในตัวงานครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีบูธอื่นๆอีกมากมายนะครับ อ๋อ ลืมไปของมิโฮโยนะครับ หรือว่า HoYoverse นะครับ วันนี้ยังคงเดินเยี่ยมชมกันได้แบบอย่างชิลๆนะครับ แต่ผมเชื่อในวันพรุ่งนี้เตรียมกรุแตกกันอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่จะไปเอาของแถมของอะไรนะครับ ต้องรีบกันมาตั้งแต่เช้าหน่อย เพราะค่ายนี้แฟนคลับในประเทศไทยของเรามีไม่น้อยนะครับ กับค่าย HoYoverse นะครับ ใครที่อยากจะไป ร่วมสนุกกับตัวกิจกรรมต่างๆ ไปกันได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับรับรองได้ของแถมติดไม้ติดมือกันมาอย่างเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็เอาตัวบรรยากาศนะครับมาฝากพอเป็นน้ำจิ้มนะครับหอมปากหอมคอให้เพื่อนๆได้รับชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมเองก็ยังไปอีกรอบนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เราไปเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับบางคนก็รู้จักแล้วนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าได้มาพบตัวจริงๆตัวเป็นๆกันนะครับในงานครั้งนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายกันและจำกันได้นะครับกับช่อง aconztv สำหรับในวันนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใส่กันบ้างดีกว่าหนึ่งสองสามเฮ้